สวัสดีครับ วันนี้ผมเฮียสิทธิ์นะครับจากร้านหมีล้อแม็กยางยนต์นครปฐมนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า D-MAX ตัวล่าสุดนี่แหละครับผมสำหรับ ลำนี้เราแต่งอะไรไปยังไงแต่งแบบไหนแล้วแต่งสำหรับ ลูกค้ายังไงนะครับผมสำหรับแบบนี้อ่ะมาดูกันก่อนเลยว่า ตัวนี้ บอกว่าโหลดตัวนี้เป็น Highlander นะต้องบอกก่อนเป็น Highlander 4 ประตูนะครับตัวนี้เป็น Highlander 4 ประตูนะครับผม ตัวนี้สำหรับการโหลดจัดทรงนะผมโหลดไปเลย ตัวนี้ผมโหลดหน้า 3 หลัง 5 นะครับผมคันนี้ผมโหลดไปหน้า 3 หลัง 5 ย้ายแหนบนะอันนี้ผมย้ายแหนบไปนะแล้วก็ ชุดนี้ก็ เป็นชุดโช้คของ Profender นะครับผมหน้า Fin Series หลัง Piggyback นะครับผมใส่ชุดโช้คไปด้วยนะครับผมนะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ถามได้อ่ะแล้วก็สำหรับชุดล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อ MK นะครับผมดำเงาเลเซอร์แดงนะครับผมแล้วก็จับมากับยางโยโกฮาม่า AD08 นะครับผมยางโยโกฮาม่า AD08 มาด้วยเบอร์ 255/55 R18 นะครับสำหรับล้อ SUV ตัวเนี้ยมันจะเป็นล้อขนาด 9 นิ้วออฟศูนย์นะครับผมนะ ทำไมเราถึงเลือกล้อแบบนี้คือล้อ SUMK เนี่ยต้องบอกว่าเป็นล้อ Performing ล้อเบานะครับผมสมรรถนะในการขับขี่ในการออกตัวนะครับผมมันทำได้ดีมากนะครับผมมาด้วยกับโยโกฮาม่าญี่ปุ่นด้วยนะครับผมยิ่งทำได้ดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมความนุ่ม เสียงไม่ค่อยมีนะครับผมว่าเสียงนิดๆหน่อยๆเองนะครับตัวนี้สำหรับตัว AD08 ลายไฟตัวนี้นะ แล้วก็ตัวชุดด้านหน้านี้มาด้วย Brembo เบรกนะครับผมอีก1ชุดนะครับนะชุดนี้ก็ไม่แพงนิดนึงนะสำหรับลูกค้าอยากได้นะ ในการโหลดจัดทรงเนี่ยผมทำยังไงไปบ้างนะอย่างข้างหน้าเนี่ยผมก็มีการใส่ ตัวรองปีกนกนะครับผมเพื่อแก้ล้อแบะเรียบร้อยแล้วนะครับคือรถที่ผมทำเนี่ยมันต้องพร้อมเลยว่าลูกค้าออกไปเนี่ยต้องไม่ต้องไปแก้อะไรแล้วนะทำให้หมดแล้วแก้เพลากลางแก้เพลายันแก้เพลางัดนะครับสำหรับรถ อีซูซุเนี่ยผมทำให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับด้านหลังก็จะเป็นล้อตัวเดียวกันนะผมเป็น SUMK นะครับผม ดำเงาหยอดแดงนะครับผมเลเซอร์แดงนั่นแหละครับกับโยโกฮาม่า AD08 255/55 R18 นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนแต่งเพิ่มเติมเนี่ยมันมีอะไรมาอีกนะตัวแต่งเพิ่มเติมนี่ด้านหน้านี่เป็นอะไรฝากระโปรงนะครับผมลาย F1 นะครับผมของน้านะครับผม KM Racing Shop นะครับผมเงาวับสวยงามนะ เข้ารูปพอดีเป๊ะนะครับเข้ารูปพอดีเป๊ะไม่ต้องตั้งอะไรยากนะใส่ไขน็อต4ตัวแป๊บปิดได้เลยง่ายมากนะแล้วก็จับชุดแต่งข้างหน้านะครับผม ครอบโลโก้ไทเทนะครับมากับครอบไฟ ไทเทต่อกับแผ่นป้ายทะเบียนอีกสักนิดนึงนะครับผมนะแผ่นป้ายทะเบียนหล่อมากสวยมากตัวนี้ของไอรอนบาร์นะครับผมนะ สำหรับด้านหลังปิดกระบะนะครับตัวนี้ด้านหลังมีปิดกระบะก่อนเลย F1 นะผมของแบรนด์น้าเลย KM Racing นะครับผมนะตัวนี้ครับสำหรับด้านหลังนะ ตัวนี้มากับ ปิดท้าย ปิดกันชนนั่นแหละนะ ปิดท้ายนะครับผม เป็นสีเดียวกับตัวรถนะเป็นเทาแลมโบนะครับผมสีเดียวกับตัวรถนะครับผม KM Racing นะครับผมจับมากับป้ายทะเบียนเหมือนกัน ไอรอนเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็สำหรับท่อตัวนี้เป็นของเม้งซังนะครับผมท่อเม้งซังปลายไทเทแท้ครับผมนะตัวหนึ่งเป็นครอบกระจก F1 นะครับผมนะเป็นครอบกระจก F1 นะสำหรับอันนี้เป็นชุดแต่งด้านภายนอกนะครับผมส่วนภายในในส่วนภายในนะครับผมก็เราก็จะมีการติดตั้งเป็นชุด Defi นะครับ CNG นะครับผมนะวัดบูธนะครับผมนะมีขาไทเทพร้อมนะครับผมตัวนี้หล่อๆเลยครับอีกหนึ่งเซตนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงเป็นคันเร่งไฟฟ้านะอาจจะมองไม่เห็นนะไม่เป็นไรแต่เรามีชุดพวกนี้เข้าไปเพื่ออะไร เหมือนว่าจะได้ขับขี่ได้สนุกขึ้นนะครับผมขับขี่ได้สนุกแล้ว พวกนี้ถามว่ามันใช้การได้จริงไหมมันใช้งานได้จริงนะไม่ใช่ว่าติดไปแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับผมสามารถดูได้เลยโอ้วันนั้นผมตั้งค่าแค่อะไรอะ ความเร็วตั้งอยู่ๆไปตั้งอยู่150แม่เหยียบไป180แม่เหยียบไป180นะครับผม เลยบอกว่าเฮ้ยรถเนี่ยถ้าเรามีการแต่งมีการจัดทรงมีการโหลดมีการเซ็ตช่วงล่างที่ดีนะครับ180 200 สบายๆผมบอกได้เลยสบายมากและขับไม่ย้วยไม่โยนนะครับผมเข้าโค้งทำได้ดีมากนะผมสำหรับ การเซ็ตช่วงล่างที่ดีครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิว รถเพื่อใช้งานได้ด้วยขับสนุกได้ด้วยนะแต่ในการโหลดขนาดนี้ต้องถามบอกว่าถ้าลูกค้าจะเอาไปบรรทุกอาจจะไม่ได้เหมาะสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าบรรทุกที่สัก200โล300โลอันเนี้ยทำได้นะครับผมทำได้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราแต่งโหลดไปขนาดนี้แล้วบรรทุกใช้งานไม่ได้ไม่ใช่นะครับสามารถขับสนุกได้ด้วยขับ พาลูกน้องพาลูกพาหลานไปเที่ยวได้เลยนะครับสบายๆนะครับนั่งกันได้เต็มคันได้เลยสำหรับการแต่งชุดแบบนี้นะครับผมถ้าใครสนใจอยากสอบถามเรื่องการจัดทรงเรื่องโช้คเรื่องล้อเรื่องยางนะครับหรือว่าของแต่งต่างๆนานาสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนะผมเฮียสิทธิ์นะครับ 0891766574 นะครับผม 0891766574 หรือไลน์ก็เป็นไลน์เบอร์นี้เลยหรือจะเข้าไปดูการแต่งรถของผมที่เพจไลน์ได้นะครับที่เพจหมีล้อแม็กยางยนต์นครปฐมครับเพจหมีล้อแม็กยางยนต์นครปฐมครับเข้าไปดูว่าผมจัดทรงผมแต่งรถเป็นยังไงบ้างนะครับผมเข้าไปดูกันก่อนได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ